เรื่องร่างกายทุกข์แต่เรื่องใจไม่ทุกข์ เข้าใจไหม
เจ้าค่ะเจ้าค่ะเข้าใจเจ้าค่ะ
พูดมันชัดๆอย่างนี้
เจ้าค่ะ
เรื่องใจไม่มีเลย เรื่องทุกข์
เจ้าค่ะ
ตั้งแต่กิเลสขาดสะบั้น ออกไปจากใจแล้วงาน ที่เคยทำงานไม่มี ทำก็ทำเพื่อกิเลส พอกิเลสขาดสะบั้นลงไปแล้ว
ทราบนะเจ้าค่ะ ทราบเจ้าค่ะหลวง
ไม่มีงาน
เจ้าค่ะ
จะทำเพื่ออะไรไม่มี เข้าใจไหมล่ะ
เข้าใจเจ้าค่ะก็หลวงพ่อได้บอก
นั่นแหละ
ให้แล้วนะเจ้าค่ะ
กิเลส
เพราะงั้นที่หลวงพ่อมาเนี่ยนะเจ้าค่ะก็เข้าใจอีกเจ้าค่ะ นะเจ้าค่ะ
คือ กิเลสเป็นตัวสำคัญพาให้ทำงาน
เจ้าค่ะ
พอกิเลสขาดออกไปหมดแล้ว งานที่จะทำทำเพื่ออะไร
เจ้าค่ะ
ไม่มี ทำก็คือมันเพื่อกิเลสนั่นแหละแต่ก่อน เราทำฟัดกันกับกิเลส นี่พอกิเลสมันขาด สะบั้นไปจากใจหมดแล้วไม่มีงาน
เจ้าค่ะ
จะทำอะไร เพื่อเป็นชิ้นเป็นอันไม่มี ที่ทำให้มีก็เพราะ กิเลสอย่างเดียว
เจ้าค่ะ
พอกิเลสขาดลงไปแล้วไม่มี
เจ้าค่ะ
งานไม่มี คิดก็คิดธรรมดาธรรมดา ไม่ได้มีข้องแวะอะไร ความคิดก็คิดอยู่ธรรมดา แต่ไม่มีข้องแวะกับอะไร คิดไปธรรมดา กิเลสมีอยู่ในนั้นไม่ได้นะ กิเลสมีอยู่ในนั้น เป็นงานจริงๆงานเพื่อฆ่ากิเลส
ทราบเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
พอกิเลสหมดไปแล้วก็ งานก็ไม่มี จะทำเพื่ออะไร ก็เพื่อกิเลสแต่กิเลสไม่มีแล้ว งานก็ไม่มี
เจ้าค่ะ
หมดงาน ตั้งแต่วันกิเลสหมด งานก็หมด
เจ้าค่ะ
อย่างนั้นละอยู่ไปวันหนึ่งวันหนึ่ง อยู่ไป ไม่มีงานทำ หมดงานแล้วว่างั้นเข้าใจไหมล่ะ
เข้าใจเจ้าค่ะเข้าใจเจ้าค่ะ
งานหมดไม่มีละ ในหัวใจ คิดธรรมดา ธรรมดาไม่มีกิเลสหนุน ความคิดทั้งหลายนี้ กิเลสหนุนทั้งนั้นนะ หนุนให้คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ พอกิเลสหมดแล้ว ไม่มีอะไรหนุนคิดก็คิดธรรมดา ธรรมดานะ จึงเรียกว่าไม่มีงาน งานหมดแล้ว